สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะทุกคน มื้อนี้สิพาเด็กน้อยนะคะเพิ่นไปทำบุญเพื่อเสริมบารมีนะคะ ได้น้ำคนละแพ็คค่ะทุกคน มาเบิ่ง
เร็วค่ะ เร็วๆค่ะ
มาถึงวัดค่ะทุกคนก็หอบน้ำคนละแพ็คค่ะ เดินตรงเข้าไปสู่ที่วัดเพื่อที่จะถวายน้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำแพ็คแบบนี้จะทำทุกๆครั้งที่มีโอกาสนะคะทุกคน มาดูกันเลยจ้าค่ะ มาถึงวัดแล้วก็กราบพระค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนะคะเพิ่นเอาปัจจัยไปอ่าใส่ไว้เพื่อที่จะช่วยวัดทำบุญกุศลให้กับอ่าวัดนะคะ ก็คือจะเป็นค่าน้ำค่าไฟจิปาถะนะคะสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายของวัดนะคะ อันนี้จะพาเด็กๆให้มาร่วมกันทำฝึกเขาแต่น้อยค่ะทุกคน ให้เด็กรู้จักทำบุญนะคะ แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลนะคะ เราก็จะสอนเขาตั้งแต่เด็กมาค่ะเด็กทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กเข้ามานะคะ เพื่อที่จะถวายน้ำนะคะ วันนี้มีหลวงพี่อยู่พอดีเลยค่ะ อ่า เด็กค่ะ อ่าทำเสร็จหรือยังลูก เสร็จแล้วนะคะ อ่ากราบพระนะคะ สาธุ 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 สามครั้งนะคะ มา เสร็จแล้วนะลูก เสร็จแล้วเราถวายน้ำแพ็คนะคะ อ่า ถือน้ำแพ็คมาคนละแพ็คเลยค่ะ มาค่ะ
มาเอก
เอาคนต่อไป
มาลงครับขอโทษมา
น้องเอ้ยจับต่อเอายายไป
นะ เรียนเก่งๆเอา วะหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัมเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุ สาธุพระ
อ่า กราบสามครั้ง เรียนเก่งๆเรียนอยู่ปไหนแล้วนี่
อยู่ปไหน
ปห้าแล้ว โรงเรียนไหนอีสร้อย
โรงโรงเรียนอนุบาลห้วยทับทัน
ทันโรงเรียนอยู่อีสร้อย
ไป น้องเอ๋ยดู ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถวายน้ำแพ็คนะคะ กับท่าน แล้วเราก็จะเดินทางกลับเดินกันแล้วนะคะ เดินดูรอบๆวัดนะคะ เป็นวัดที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ เด็กๆสนใจมากนะคะทุกคน นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสำหรับการทำบุญเสริมบารมีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้จงประสบผลสำเร็จ โชคดีจงเป็นของทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามชม วันนี้พวกหนูมาทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค